สรุปข่าวเช้าประจำวันที่ 15 เดือนเมษายนครับคุณผู้ชมครับวันนี้สำนักข่าวไทยยังปิดทำการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แหล่งอ้างอิงข้อมูลจากทาง investing.com เลยครับไปกันอย่างไวเลยนะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับนักทุนเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนลบไป 0.3% S&P 500 ปิดลบ 0.3% แล้วก็ NASDAQ นะครับปิดลบที่ 0.4% เช่นเดียวกันครับนักทุนครับ ทางด้านของสำนักข่าวเนี่ยได้มีการรายงานมานะนักทุนเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอเข้าไปดูราคาของดัชนีนิดนึงนะว่าปิดตัวเข้าสู่แดนลบจริงหรือเปล่านะครับ อ๋อเมื่อคืนนี้สามารถปิดบวกนะครับสามารถปิดบวกได้นะคือดีดกลับมาเนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้แต่ว่าในระหว่างวันนั้นดัชนีก็มีการย่อตัวลงไปบ้างนะครับถามว่าการย่อตัวของดัชนีเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุที่ว่าตลาดนั้นยังคงมีความวิตกกังวลกับการกลับไปกลับมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ หากว่าใครยังพอจำกันได้นะครับนักทุนครับในวันศุกร์นั้นลุงทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนะครับยกเว้นภาษีบางประเภทบางรายการกับทางประเทศจีนครับก็เลยทำให้นักทุนนั้นมีความหวังแต่อย่างไรก็ตามครับนักทุนครับสุดท้ายก็กลับมาบอกอีกว่าจะไม่มีการยกเลิกยกเว้นอะไรกันทั้งสิ้นเพียงแค่จะมีการจัดหมวดหมู่เท่านั้นเอง ที่พอทีนี้ตลาดได้ยินแบบนี้แล้วก็เลยเกิดความผิดหวัง ตกลงยังไงกันแน่ครับเมื่อความผันผวนบังเกิดขึ้นก็เลยส่งผลนะครับทำให้ดัชนีในตลาด Wall Street ของเราเนี่ยเขาป้วนเปี้ยนวนเวียนนะครับขยับไปขยับมาอยู่แถวๆตรงนี้แหละครับนักทุนเห็นไหมฮะเนี่ยครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแบบนี้ถามต่อว่าแล้วแบบนี้จะเทรดอย่างไรก็ตราบใดก็ตามที่ยังมีความผันผวนในตลาดสหรัฐอยู่นะครับสิ่งที่เราจะบอกกับคุณผู้ชมได้ก็คือว่า ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยการปรับตัวลงนักจุดครับเพราะ ตัวของดัชนีแม้ว่าจะฟื้นกลับขึ้นมาปิดในแดนบวกได้ก็จริงนะแต่ผมยังค่อนข้างเป็นกังวลว่าเขาจะทำ pattern ตัว M หรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าแล้วเขาจะเทหนักในวันนี้เลยไหมคุณพอดีว่าผมเทรดหน้า buy อยู่อาจจะยังไม่ได้ในเร็วๆนี้ครับเนื่องจากตลาดนั้นยังไม่ได้มีปัจจัยตัวใหม่เลยครับ ยังไม่มีทีท่าว่าเดี๋ยวลุงทรัมป์นั้นจะขึ้นภาษีตัวใหม่อะไรแต่อย่างใด แล้วมันจะเมื่อไหร่แล้วคุณน่าจะนานไหมครับโอ้โหเรื่องนี้เป็นการตอบคำถามที่ยากมากเลยครับว่าจะให้นานเมื่อไหร่ถามว่าเพราะอะไรฮะทำไมถึงตอบยาก เนื่องจากว่าลุงทรัมป์ของเราอย่างที่ทุกคนรู้ครับเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้พอเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ย เรื่องของการขึ้นภาษีการค้าหรือว่าการตอบโต้อะไรยกระดับให้กับประเทศจีน มันพร้อมที่จะมาได้ตลอดเวลาครับทั้งจุดครับดังนั้นผมถือว่าตัวนี้คือปัจจัยที่เราทุกคนต้องติดตามกันต่อไปแค่อยากจะรายงานบอกกับนักทุนนะว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดยังมีความผันผวนก็เป็นเพราะเรื่องการกลับไปกลับมาของประธานาธิบดีสหรัฐนี่แหละครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนครับเมื่อคืนนี้ก็เริ่มมีการฟื้นตัวนะครับปัจจุบันกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 61.6 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถามว่ามีข่าวดีอะไรไหม ทางด้านของ Investing นะครับนักลงทุนครับได้รับข้อมูลจากทาง Reuters เขารายงานมาบอกว่าราคาน้ำมันดิบที่มีการ rebound เนี่ยก็คือรับความหวังจากการยกเว้นการจัดเก็บภาษีหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์จากสหรัฐอเมริกาครับแต่อย่างที่เราทราบครับว่าเขากลับไปกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถึงกระนั้นราคาน้ำมันนั้นก็ยังพอมีแรงสนับสนุนจากข่าวที่ว่าประเทศจีนนะครับรายงานตัวเลขการนำเข้าน้ำมันดิบครับนักลงทุนครับผมประจำเดือนมีนาคมนะ พบว่านะครับมีการปรับตัวขึ้นครับทุกท่านครับนี่เขาใช้คำว่านะครับ crude oil imports นะครับ in March rebound sharply from previous 2 months ตัวนี้แหละครับคือมันเป็นตัวเลขการนำเข้าน้ำมันดิบมีการปรับตัวสูงขึ้นครับก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นปัจจัยแบบระยะสั้นนะต้องแจ้งกับทุกคนก่อนจะไม่ได้สามารถทำให้ราคาน้ำมันจะต้องดีดแรงนะครับขึ้นไปประมาณสัก 65-67 เลยยกเว้นแต่ว่าวันนี้นะมีข่าวใหม่แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้นี่มันตลาดมันยังซึมๆอยู่นะเหมือนเขาอยู่ในโหมดของการปรับฐานอย่างไรอย่างนั้นเลยครับ ต่อมาครับนักจุดครับมาดูกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันบ้างถามว่าคุณคะทองคำเนี่ยจะยังขึ้นอยู่ไหมคะเนี่ยพอดีดูทรงแล้วไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลยสรุปข่าวทองคำให้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะว่าไม่ค่อยจะมีประเด็นตัวใหม่อะไรทองคำก็เลยเคลื่อนไหวในกรอบการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่การย่อตามเทคนิคเท่านั้นเองดังนั้นถามว่าถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดแล้วมันลงหนักกว่านี้คุณมันจะยังมีโอกาสฟื้นไหมก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ได้มีข่าวตัวใหม่อะไรอย่างไรทองคำคุณจะลงมาแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อวานนี้เราให้หลักการดูก็คือโซนน้ำเงินตรงนี้เห็นไหมครับยังลงมาไม่ถึงเลยเมื่อลงมาไม่ถึงปุ๊บการฟื้นตัวกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นถ้าถามผมว่าผมกังวลใจไหมกับคนที่ติดบายอยู่ที่บริเวณด้านบนก็ต้องบอกว่าถ้านักลงทุนไม่ได้ overtrade มากจนเกินไปเราไม่ได้กังวลใจเลยครับทุกท่านเพราะ ทองเนี่ยมันต้องมีการย่อตัวลงมาอยู่แล้วเนื่องจากตลาดเข้าสู่โหมดของการปรับฐานเห็นไหมครับน้ำมันก็ปรับฐานดัชนีหุ้นก็ปรับฐานเคลื่อนไหวนะฮะขึ้นลงขึ้นลงไปมาไม่มีเหตุผลอะไรครับที่ราคาทองคำจะไม่ปรับฐานแม้กระทั่ง Dollar Index นั้นยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่เลยครับมีทั้งแท่งเทียนสีเขียวแท่งเทียนสีแดง เป็นยังไงครับ พอจะตามทันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนตามทัน ผมรบกวนช่วยพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะ และเดี๋ยวผมขอเวลา 1 นาทีครับนักลงทุนครับ ไปชมโฆษณาที่น่าสนใจกันสักครู่เดียว และเดี๋ยวเราจะกลับมาสรุปทองคำกันเลยนะครับทุกคนครับ ขออนุญาตนักลงทุนนะครับ ประชาสัมพันธ์ไม่เกิน 1 นาทีครับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เทรดกับอาจารย์ตอยแล้ว ไม่แน่ใจว่านักลงทุนนั้นนะครับ มีใครอยากจะสนับสนุนอาจารย์ตอยหรือไม่ เพราะอาจารย์ตอยนั้นปัจจุบันเขามีบริการ Copy Trade แล้วนะครับ ซึ่งอาจารย์ตอยจะเทรดเองเลย ไม่ได้ใช้ EA เปิดเองปิดเองครับผม แล้วก็ในส่วนของการแบ่งปันผลกำไรกันนะครับ นักลงทุนเอาไป 70% ส่วนอาจารย์ตอยขอเพียงแค่ 30% เท่านั้น ถ้าใครสนใจนะครับนักลงทุนครับ แอดไลน์ ID หรือแคปภาพของผมตัวนี้เอาไว้ก่อนได้เลยนะครับไลน์ส่วนตัวของครูเปาคือ KPGO12 ครับทุกท่าน หรือจะสแกน QR Code ก็ได้ ปัจจุบันนี้อาจารย์ตอยนั้นเปิดให้บริการ Copy Trade รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ อยู่ด้วยกัน 2 โบรกเกอร์ ซึ่งก็คือ XM กับทาง Interstellar ครับ เราใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 120 US ดอลลาร์ก็สามารถที่จะติดตาม Copy Trade อาจารย์ตอยได้แล้ว ใครสนใจเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวนับถอยหลัง 10 วินาทีครับ แคปหน้าจอไว้นะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ขอบคุณมากเลยครับทุกคนครับ